ค่ะ วันนี้พี่ต้นแม่นกน้องตังสามคนจะเอาผลรูปผลไม้มาให้เพื่อนๆดูมาดูซิว่าผลไม้ของพี่ต้นมีอะไรบ้างอ่ะภาพแรกเป็นอะไรเอ่ยพี่ต้น ให้เพื่อนดูหน่อยสิรูปอะไรนะคะ รูปอะไรลูก มะม่วงครับ อันนี้มะม่วงนะคะ mango อ่ะรูปต่อไป อันนี้อะไรลูก อันนี้ทุ
เรีย
เรียนนะคะ ทุเรียน อ่ะรูปต่อไปอะไรเอ่ย
มะพร้าว
อ่ะรูปนี้เป็นมะพร้าว
มะพร้าว
รูปต่อไปครับ
ส้ม
อ่ะอันนี้เป็น
ไทย
ส้มนะคะ orange นะคะส้มนะคะ
หัวพี
ต่อไป
สาม
อ่ะต่อไปรูปนี้รูปอะไรเอ่ยพี่ต้น
องุ่น
องุ่นนะคะ เยี่ยมมากมาดูว่าพี่ต้นจะรู้กี่อย่าง อันนี้อะไรคะ อันนี้อะไรลูก ลูกอะไรคะ
ไม่รู้อันนี้เลย
อันนี้สับปะรดนะคะสับปะรด
จะปะ รู้
อันนี้อะไรลูก อะไรเอ่ย
เงาะ
อันนี้เงาะนะคะพี่ต้นรู้จัก อันนี้อะไร
ไม่รู้
อันนี้มังคุดนะคะ มังคุดนะคะ อันนี้อะไรคะ ลูกสีแดงๆ
ไม่รู้
อันนี้พี่ต้นไม่รู้จักนะคะ เชอร์รี่นะคะ เชอร์รี่ อันนี้อะไร
ไม่รู้
ดูแล้วก็ไม่รู้จักนะคะ อันนี้แคนตาลูปนะคะ แคนตาลูป แต่ลูกนี้เป็นผลไม้ที่พี่ต้นชอบเลย อะไรเอ่ย
แตงโม
อันนี้แตงโมภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า watermelon ใช่ไหม อันนี้เป็นผลไม้โปรดของพี่ต้นเลยนะคะ อันนี้อะไรเอ่ย
ไม่รู้
ไม่รู้ อันนี้อะไรคะ
แตงโม
มะละกอนะคะ อันนี้มะละกอ แล้วสุดท้ายอะไรเอ่ย
สตรอเบอรี่
สุดท้ายสตรอเบอรี่นะคะ สตรอเบอรี่ มาดูว่าพี่ต้นรู้จักผลไม้กี่อย่าง
อัน
หนึ่ง
นี้
สอง
สาม
โอ้ สอง แล้วก็สาม
สามสามสาม
สี่ ห้า หกนะคะ พี่ต้นรู้จักผลไม้หกอย่าง อีกที่ไม่รู้จักอีกสาม สี่ ห้า หก เจ็ด อันนี้ผลไม้ที่พี่ต้นไม่รู้จักนะคะ ต้องไปพัฒนาการเรียนรู้เพิ่มเติมอีกนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เรียนรู้จักผลไม้หลายชนิดแล้วแค่นี้นะคะบ๊ายบาย
อะไรเนี่ย แม่นี้อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
อันนี้มะม่วงค่ะ
มะม่วงเหรอ
บ๊ายบายเพื่อนๆก่อน บ๊ายบาย